สวัสดีค่ะ นานา 365 Day วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูบอนสีที่เขามีชื่อว่าเพชรนิลจินดากับอิเหนานั่นเองค่ะ เห็นไหมว่า 2 ตัวนี้เหมือนกันมากเลย เราไปชมทีละตัวนะคะว่าต่างกันอย่างไร นี่ ตัวแรกนะคะ พันธุ์นี้เขามีชื่อว่าเพชรนิลจินดาค่ะ มีป้ายชื่อบอกไว้เสร็จสรรพเรียบร้อย เนื่องจากว่าคล้ายคลึงกันเหลือเกินนะคะ อาจจะจำสับสน ประมาณนั้น ทีนี้เรามาดูข้อสังเกตกันค่ะ ตัวนี้นะคะว่าทำไมถึงเหมือนอิเหนา นี่ที่ใบของเพชรนิลจินดาเนี่ยนะคะ สังเกตง่ายๆนะว่ารูปร่างลักษณะใบของเขาจะค่อนข้างเรียวยาวกว่าบอนสีอิเหนานะคะ แล้วก็ลวดลายลายเส้นเนี่ยจะหนากว่านั่นเองค่ะ ดูใกล้ๆนะคะว่าใบเขาก็จะมีสีพื้นสีที่เป็นสีเขียวเขียวขี้ม้า ถึงขาวแต่ก็ไม่ได้ขาวแบบขาวเยอะเหมือนกับบอนสีอิเหนานะคะ นี่ก็คือลักษณะสังเกตแบบง่ายๆนะคะ รูปร่างลักษณะของใบจะเรียวยาวกว่า ลายเส้นที่กระดูกก็จะหนาแล้วก็ชัดเจนกว่านั่นเองค่ะ อันนี้คือต้นของเขายังเล็กนะคะ ถ้าต้นโตใหญ่กว่านี้จะสังเกตได้ง่ายกว่านี้ค่ะ อันนี้อีกอย่างหนึ่งข้อสังเกตคือบอนสีเพชรนิลจินดา ถ้าต้นเขาโตใบเยอะใบหนาใบใหญ่นะคะ ระดับความสูงของก้านใบเนี่ยของก้านใบนี่จะต่ำกว่าบอนสีอิเหนาซึ่งเป็นพันธุ์โบราณนั่นเองค่ะ จะสังเกตได้ง่ายๆ คือเรียกง่ายๆ คือพุ่มจะเตี้ยกว่านั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะคือลักษณะของใบของเขานะ ต่อไปไปดูบอนสีอิเหนากันบ้างค่ะ ตัวนี้เลยบอนสีอิเหนากัดสีแบบสวยงามมากเลยค่ะ ตัวนี้คือขาวจริงๆเลยค่ะ เห็นไหมด้านล่างข้างล่างอ่ะจะเป็นบอนสีเพชรนิล แต่ด้านบนอันเนี้ยใบใหญ่ๆจะเป็นบอนสีอิเหนานะคะ เป็นพันธุ์โบราณ มีมาช้านานแล้วแต่ยังคงความสวยแล้วก็ยังคงความนิยมนั่นเองค่ะ ยิ่งกับได้รับแสงที่พอดีกับเขานะคะ สีใบจะขาวแบบ เห็นได้ชัดเจนเลย นี่มาเปรียบเทียบให้ดูกันนะคะ ชัดๆข้างๆเลยซ้ายเป็นบอนสีอิเหนาขวาเป็นเพชรนิลจินดานะคะ เห็นไหมว่าเขามีความคล้ายคลึงกันมากเลยค่ะ ถ้าไม่สังเกตนะอาจจะแบบว่าสับสนหรือว่าคิดว่าเป็นพันธุ์เดียวชนิดเดียวกันก็ได้นะคะ นี่นะคะ ยังกับฝาแฝดเลย แต่ว่าบอนสีอิเหนาอ่ะถ้าเขายังกัดสีไม่ขาวขนาดนี้สีเขาก็คล้ายกับเพชรนิลจินดาเลยนะคะ เพียงแต่เห็นไหมว่าก้านของเขาจะยาวกว่า ถ้าเป็นบอนสีพันธุ์โบราณเนี่ยสังเกตได้ง่ายคือความสูงเขาสูงกว่าแน่นอนค่ะ นี่นะคะก็คือบอนสีอิเหนาถ้าลักษณะเป็นกอใหญ่ๆ เห็นไหมรูปร่างลักษณะของใบ นี่อันนี้จะเป็นเพชรนิลจินดาค่ะ รูปร่างลักษณะของใบก็จะประมาณนี้นะคะ สังเกตได้ง่ายๆ แล้วก็มาเทียบคู่กันนะคะ ซ้ายก็จะเป็นอิเหนาขวาก็จะเป็นเพชรนิลจินดาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะมองออกแล้วเนาะว่าอันไหนคือบอนสีอิเหนา อันไหนคือบอนสีเพชรนิลจินดานะคะ สังเกตอีกนิดนึงว่าถ้ากอของบอนสีหรือว่าใบของบอนสีเพชรนิลจินดาเขาโตเนี่ยหรือว่าแก่กว่านี้นะคะ กระดูกของเขาเนี่ยจะเป็นสีอมม่วงแบบสีน้ำตาลเข้มๆแล้วก็จะสังเกตได้ง่ายกว่านี้นั่นเองค่ะ